งานที่จะทำเนี่ยมันจึงมีตั้งแต่เรื่องบริการ หน้าตามันจะเชื่อมโยงบริการพวกนี้อย่างไรให้มันมี ทั้งกายใจแล้วก็คุณภาพชีวิตเนาะ รวมทั้งเรื่องของการบริหารจัดการเครื่องมืออุปกรณ์หรือการต่อ งบประมาณที่เป็นทรัพยากรที่จะไปสนับสนุนการดูแล อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง การ วางแผนการค้นหา Target Group กลุ่มเป้าหมายที่มีความสำคัญ และจะค้นหาเขาได้อย่างไร จะให้ใครเป็นคนช่วยค้นหา ระบบข้อมูลจะเข้ามายังไง และเราจะตามได้ไงว่าตกลงที่เราให้ไปแล้วเนี่ย มันพอดีหรือไม่พอดี เป้าให้ตรงทันเวลาบริการต้องมีความเข้มข้นพอดีด้วย คือเรื่องงานฟื้นฟูเนี่ยมันไม่ใช่ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ มันต้องมีเขาเรียกว่า ช่วงเวลาที่พอเหมาะ ความเข้มข้นที่ต้องพอดี เราคิดว่ากลไกที่น่าจะมีบทบาทและมีศักยภาพ ที่จะทำงานเชิงบูรณาการ ทุกๆเรื่องแล้วก็เกิดนทรัพยากรได้ อย่างน้อยมีสองส่วนหลักเนาะ ส่วนแรกคือท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งจริงๆแล้วเขาดูแลทั้งคุณภาพชีวิต ดูแลเรื่องส่งเสริมป้องกันอยู่บางส่วนอยู่แล้วในส่วนนี้ แล้วก็เขาต้องเชื่อมโยงกับงานสวัสดิการสังคมอยู่ต่างๆตรงนี้อยู่ด้วย รวมทั้งท้องถิ่นเองก็มีกลไกเม็ดเงิน ที่นอกเหนือจากกองทุนก็มีกำลังคนอยู่ในส่วนนี้ นั้นกลไกหนึ่งเราคิดว่าท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นระดับอบจ อบต เทศบาลหรืออะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นกลไกหนึ่งที่มีความสำคัญ กับอีกหน่วยงานคือหน่วยสุขภาพ เพราะว่าการจัดการพวกนี้จริงๆแล้วต้องการหน่วยสุขภาพที่อยู่ใกล้ประชาชนและก็เข้าถึงและสำคัญคือต้องต่อเนื่องได้ บางอย่างอีกหน่วยหนึ่งคือหน่วย vertical เนาะ คือต้องว่าด้วยเรื่องเทคนิคการฟื้นฟูหรืออะไรต่างๆบางอย่างที่เป็นพวกระบบฟื้นฟูหมอกายภาพ ระบบหมอฟื้นฟูหมอกายภาพต่างๆนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งอย่างน้อย 2-3 stakeholder นะคะออกกับอีกหนึ่งงานที่ทิ้งไม่ได้คือชุมชนนะ คือภาคีชุมชนซึ่งอยู่ใกล้คนไข้มากกว่าหน่วยบริการ